ส่วน วรรณคดีวิจักรนะเรื่องแรกก็คือเรื่องของโคลนติดล้อตอนนิยมความเป็นเสมียนทีนี้เนี่ย ไอตอนนี้เนี่ยนะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะว่าอาชีพเสมียนเนี่ยนะมันถือเป็นปัญหาที่กีดขวางความเจริญของชาติซึ่งโคลนเนี่ยหมายถึงปัญหา เนาะติดอะไรล่ะติดล้อล้อเนี่ยหมายถึงชาติก็คือปัญหามันไปติดการพัฒนาของชาตินั่นเองเนาะ ทีนี้ผู้แต่งก็คือเป็นร6เนาะใช้นามแฝงว่าอัศวพาหุนะทีนี้ประวัติร6หรืออะไรก็ตามเราจะไม่สนใจแล้วนะจะ US ก็หรืออะไรก็ตามไม่สนใจแล้วเราจะสนใจที่ เนื้อหานั่นเองนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยประวัติเล่าประวัติร6สั้นๆที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับไอ้เรื่องนี้เลยไม่ใช่ก็เกี่ยวข้องอยู่ นะก็คือร6เนี่ยตอนที่เรียนอยู่ที่อังกฤษเนี่ยนะก็ได้มีการเขียนหนังสือพิมพ์มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบมีประสบการณ์ในการทำหนังสือพิมพ์ดังนั้นแล้วพอมาแสดงความคิดเห็นไอ้เรื่องความนิยมเป็นเสมียนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ใช้กลวิธีในการเขียนจดหมายนี่แหละนะเป็น skill ที่สั่งสมมาตอนเรียนที่อังกฤษเนี่ยก็นำมาใช้ในประเทศไทยด้วยนั่นเองนะก็มีการแต่งบทความเนาะแต่งเป็น2เวอร์ชันเลยนะไอ้โคลนติดล้อเนี่ย2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกเป็นเวอร์ชันภาษาไทยอันนี้ตีพิมพ์มากสุดเลยเนาะก็แต่งเยอะสุดก็เป็นลงในหนังสือพิมพ์ไทยส่วนถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Clocks on Our Wheels เนี่ยนะก็แต่งลงในหนังสือพิมพ์สยาม Observer นั่นเองนะก็ คือเป็นวิธีการนำเสนอแนวคิดของตัวเองอะนะผ่านทางหนังสือพิมพ์นั่นเองเนาะและทีนี้เนี่ย ในหนังสือก็เขียนเอาไว้ด้วยว่าร6เนี่ยนะเป็นคนที่ให้ freedom หรือว่าให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นก็คือ ไอสิ่งที่ตัวเองแสดงความคิดเห็นไปว่าแบบอาชีพเสมียนเนี่ยนะมันเป็นตัวขัดขวางความเจริญของชาติเนี่ยนะแต่ก็ถ้ามีคนต่อต้านก็ไม่ได้แบบเอาปืนไปจ่อหัวอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ก็คือแบบคุณจะด่าคุณก็ด่าไปเถอะอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ได้สนใจคุณอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ตอบโต้กลับอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบไม่ได้ตอบโต้ด้วยความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตอบโต้ในหนังสือพิมพ์เนี่ยแหละนะก็คือ คุณอยากจะคิดอะไรมันก็เป็นเสรีภาพของคุณคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง ที่มาเนี่ยนะโคลนติดล้อเมื่อปี 2458 ก็มีทั้งหมดกี่ EP เนี่ย 12 EP ด้วยกันเยอะมากนะก็มีเรื่องอะไรบ้างอะดาวอ่ะอันนี้ตัวอย่างแต่ไม่ได้ออกนะก็แบบเอาอย่างโดยไม่คิดไตร่ตรองการทำตนให้ต่ำต้อยไอ้พวกเนี้ยนะเอาพูดง่ายๆคอนเซ็ปต์ง่ายๆคอนเซ็ปต์ง่ายๆเรื่องพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการพาดพิงวัฒนธรรมตะวันตกที่เข้ามาในประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะ ว่าแบบคุณเนี่ยนิยมตะวันตกเกินไปมันไม่ดีนะอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยคอนเซปต์เรื่องราวคร่าวๆก็จะออกไปทางทิศนั้นนั่นแหละนะแล้วทีนี้เนี่ยเผอิญนะมันก็มีคนที่ไม่พอใจจริงๆนะซึ่งเขาใช้นามแฝงว่าโคนันทวิสารถ้าไป search รูปเนี่ยนะมันจะไม่ใช่หน้าคนมันจะกลายเป็นอีเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เขาใช้นามแฝงไงแล้วก็เขียน บทความที่ชื่อว่าล้อติดโคลนแทนก็คือมันการเล่นคำอ่ะคือร6เขียนโคลนติดล้อไอ้นี่จะเขียนด่าเขียนวิพากษ์วิจารณ์ก็เขียนเป็นล้อติดโคลนแล้วก็ลงในหนังสือพิมพ์บางกอกเดลิเมลเนาะหรือว่า เออบางกอกเดลิเมลแหละ นะก็เขียนเรื่องนี้ตอบโต้ไปอะไรเงี้ยเนาะแล้วร6ก็ไม่ได้แบบเฮ้ยคุณไม่พอใจในเรื่องล้อติดโคลนของฉัน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณไม่พอใจในเรื่องโคลนติดล้อของฉันอะไรเงี้ยเอาปืนไปจ่อหัวคนนะทำวิสาเลยก็ไม่ใช่นะแต่ร6ก็ตอบโต้นะแต่ตอบโต้ในการแบบก็มีการใช้เหตุผลน่ะในการตอบโต้มากกว่าก็ตอบโต้กันในหนังสือพิมพ์เนี่ยแหละนะก็คือเป็นศึกหนังสือพิมพ์พูดง่ายๆนะเป็นสงครามปากกานั่นเองนะ เขาก็เลยหนังสือก็เลยเขียนแบบยกย่องว่าเนี่ยร6ก็แบบให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยนะ แล้วก็จุดประสงค์สำหรับเรื่องนี้นะก็เป็นการแสดงความคิดเห็นปัญหาของชาติว่าแบบฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาของชาติเรานะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีการเรียกร้องความเสมอภาคสตรีด้วยนะ แต่มันไม่ได้อยู่ในเรื่องที่เราเรียน <laughs> นึกออกไหมคือไม่อยู่ในเรื่องที่เราเรียนแต่ว่ามันอยู่ในบทอื่นอะไรเงี้ยอย่างเช่น อีพวกเนี้ยอีตัวตอนหลังๆเนี่ยก็คือมันไปช่วยตรงเนี้ยตอนหลังๆแต่ว่าถ้าถามว่านะไอเฉพาะ EP 4ที่เราเรียนเนี่ยนะก็มีแค่การแสดงความเห็นปัญหาของชาตินั่นแหละเนาะส่วนไอพวกเนี้ยที่เหลือมันจะไปอยู่ไอโซนหลังๆพวกเนี้ยนะซึ่งเราไม่ได้เรียนดังนั้นเราก็ถามว่าเป็นจุดประสงค์ที่เราเรียนได้ไหมก็ไม่ได้นั่นเองเนาะดังนั้นไอ้พวกนี้ก็คือตัดทิ้งไปซะนะ แล้วก็ลักษณะคำประพันธ์เนาะเป็นบทความในหนังสือพิมพ์นั่นเองเป็นยังไงมาดูกันความนิยมเป็นเสมียน EP ที่4เป็นใช่ไหมว้าวปากการ่วง <laughs> EP ที่4ใช่ไหมEP ที่4เนาะความนิยมเป็นเสมียนเนี่ยนะเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นบทความที่ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีความนิยมหรืออะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเรื่องที่แต่งอยู่นั่นเองเนาะแล้วมันจะคล้ายกับในปัจจุบันยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมาศึกษาเรื่องนี้ก่อนว่ามันคล้ายหรือเปล่านะส่วนเสมียนเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับหนังสือเนาะก็คือเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนั่นเองนะหนังสือในที่นี้ไม่ใช่หนังสือแบบบุ๊กที่เอาไว้อ่านอะไรอย่างเงี้ยนะหนังสือก็คือแบบหนังสือราชการอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะซึ่งความนิยมเป็นเสมียนก็คือความนิยมเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับหนังสือหรือก็คือความนิยมเป็นข้าราชการนั่นเองเนาะ ซึ่งก็ต้องกล่าวก่อนว่าในสมัยร.6 เนี่ยนะตอนนั้นวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาการทำงาน ออฟฟิศก็เลยแบบบูม มันบูมเสร็จปุ๊บค่านิยมสังคมก็คือยกย่องอาชีพการเป็นข้าราชการหรือการเป็นเสมียนนั่นเองเนาะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยกลับไปที่ ภูมิลำเนาของตัวเองเนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องกันดีกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเริ่มต้นก็บอกก่อนว่าร.6 เนี่ยก็เริ่มเล่าจากการที่เด็กเนี่ยนะพอมันจบจากโรงเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นแบบเสมียนหรือเป็นเลขานุการอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเลขาอันนี้เกรดเพิ่มเติมเลขานุการคือเลขาที่มันเป็นคนคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเลขาธิการเนี่ยอันนี้จะเป็น CEO เป็น Head เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะก็เวลาเราจบจากโรงเรียนมาเนี่ยนะเด็กส่วนใหญ่ก็คือมีความฝันอยากจะเป็นเสมียนหรืออยากจะเป็นเลขานุการแล้วก็มองว่าอาชีพอื่นเนี่ยไม่มีเกียรติเท่ากับอาชีพเสมียนนะ แล้วก็บอกได้ว่าถ้า ถ้าคนพวกนี้เนี่ยไม่ทำงานออฟฟิศก็คือไม่ทำงานเป็นเสมียนเนี่ยนะแล้วกลับไปช่วยบ้านตัวเองเพาะปลูกก็คือกลับไปทำอาชีพเกษตรเนี่ยนะมันจะทำประโยชน์ได้มากเลยนะ แต่ถ้าพูดให้เด็กเหล่านี้ฟังไปมันก็คงเสียเวลาเปล่าเนี่ยนะคือไปบอกว่าแบบเธอควรจะกลับบ้านเธอควรจะไปช่วยที่บ้านเพาะปลูกมันทำประโยชน์ได้มากกว่าพูดไปก็เสียเวลาเปล่าเพราะอะไรเพราะว่าเด็กพวกนี้ก็จะตอบกลับมาว่า ก็พวกเขาเรียนหนังสือมามันก็ไม่ควรที่จะเสียเวลากลับไปทำงานในสิ่งที่คนไม่ต้องเรียนก็ทำได้นึกออกไหมคือฉัน เรียนในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้มาฉันก็ควรทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ถูกต้องไหมคือแบบจบปริญญาเอกมาอย่างเงี้ยแล้วไปทำอาชีพที่แบบ คือไม่มีความรู้ก็ทำได้มันก็แบบรู้สึกเสียดายความรู้ที่ทำมานั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าเกิดกรณีแบบนั้นขึ้นจริงเนี่ยถ้าไปแบบเรียนจบป.เอกโอ้โหเสียเงินเรียนมาตั้งเยอะขยันเรียนมาแทบตายปรากฏกลับไปทำอาชีพไถนาทำไร่อะไรเงี้ยก็สุดท้ายแล้วก็ลืมความรู้ที่ได้มาอะไรเงี้ยมันก็แบบก็เสียดายใช่ไหมเสียเงินเสียทองไปตั้งเยอะแล้วสุดท้ายก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยแล้วก็คือกลับไปอยู่จุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยก็มันก็จะรู้สึกเกิดความเสียดายเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมไอ้พวกเด็กพวกนี้ถึงไม่อยากกลับไปที่บ้านนั่นเองเนาะซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ย ก็ใกล้ๆตัวก็มีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะก็คือแบบ มันมีคนที่แบบเรียนจบสูงเลยจบ วิศวะมั้งวิศวะเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือต้องกลับมาดูแลพ่อที่ป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือพอดูแลพ่อที่ป่วยก็เลยไม่ได้ไปทำงานปรากฏตอนนี้ก็คือลืมความรู้ที่เรียนมาหมดแล้วอะไรเงี้ยก็มีเกิดขึ้นเช่นกันดังนั้นแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ความไม่ได้ไกลความจริงเลยนะ เอาปากกาไม่ออกอ๋อออกละอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเด็กพวกนี้ถึงไม่อยากกลับไปประกอบอาชีพที่บ้านตัวเอง เนาะ แล้วก็ร.6ก็บอกเลยนะว่าไอ้คนเหล่านี้ที่มันอยากเป็นเสมียนเนี่ยนะเขาอยากสมัครใจอยู่อย่างอดอยากในแบงคอกหรือว่ากรุงเทพด้วยทำไมเขาถึงใช้คำว่าอยู่อย่างอดอยากทำไมถึงใช้คำนี้เพราะว่าอาชีพเสมียนเนี่ยนะก็คือได้เงินเดือนประมาณแบบ 15-20 บาทต่อเดือนเท่านั้นแต่ย้ำก่อนว่า 15-20 บาทเนี่ยเราไม่รู้ว่ามูลค่าในอดีตมันคือเท่าไหร่นะคือในปัจจุบันมันเกิดเงินเฟ้อจากยุคนั้นก็เยอะพอสมควรใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อนอาจจะแบบชามละ1สตางค์เงี้ยตอนนี้อาจจะแบบ30บาทอะไรเงี้ยมันพอมันเกิดเงินเฟ้อปุ๊บเราไม่สามารถแบบโอ๊ย15-20บาทโอ๊ยทำไมมันน้อยจังเลยคือเราไม่สามารถเปรียบเทียบอย่างนั้นได้เพราะเราไม่รู้ค่าเงินในสมัยอดีตนะทีนี้เนี่ยเขาถามว่าแล้วถามว่าทำไมถึงใช้คำว่าอดอยากกับเงินเดือน 15-20 บาทต่อเดือนล่ะทำไมมันอดอยากได้ยังไงก็ต้องบอกว่าเสมียนเนี่ยนะมีค่าใช้จ่ายหลากหลายมากอันดับแรกคือเรื่องของเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายนะเดี๋ยวต้องซื้อ ผ้าม่วงผ้าม่วงก็คืออีแบบนี้เนี่ยนะใส่เสื้อสีขาวต้องซื้อเสื้ออีกต้องซื้อหมวกซื้อทำไมไม่รู้นะแล้วก็กางเกงแพรจีนอะไรอย่างเงี้ยเวลากลับจากออฟฟิศต้องใส่ตัวนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเดี๋ยวซื้อนู่นเหมือนอารมณ์เหมือนซื้อชุดนักเรียนอะซื้อชุดนักเรียนไม่พอต้องซื้อชุดอีชุดลูกเสือเนี่ยซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ใส่สัปดาห์นึงครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็คือเสียเงินเสียทองไปเปล่าๆอะไรเงี้ยก็ เป็นการเขาเรียกนะเป็นความฟุ่มเฟือยอย่างหนึ่งนั่นเองเนาะโดยเฉพาะชุดลูกเสือเนี่ยฟุ่มเฟือยมากนะ ก็คือเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุอะซื้ออีเครื่องแบบชุดลูกเสือที่มันไม่จำเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เสริมนิดนึงว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะก็เวลาที่จะเป็นเสมียนหรือเป็นข้าราชการเนี่ยเขาจะแต่งตัวด้วย เสื้อราชปะแตนนั่นเองเนาะซึ่งราชปะแตนหรือว่าราจา pattern เนี่ยนะอันนี้เสริมเฉยๆอันนี้ก็เล่านอกเรื่องนะว่าแบบ คือจริงๆแล้วอะตอนนั้นอะร5เนี่ยไปที่อินเดียซึ่งอินเดียตอนนั้นเป็นอาณานิคมของอังกฤษพอเป็นอาณานิคมของอังกฤษเสร็จปุ๊บอังกฤษก็คือนำวัฒนธรรมตัวเองมาเผยแพร่ที่อินเดียต้องไหมดังนั้นแล้วหนึ่งในวัฒนธรรมที่เผยแพร่ก็คือชุดเครื่องแบบของพวกพนักงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเขาเรียกพนักงานออฟฟิศก็มานิยมแพร่หลายในประเทศอินเดียนั่นเองเนาะแบบใส่สูทหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณลักษณะประมาณนั้นอ่ะ
ทีนี้อย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมว่าประเทศอังกฤษเนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนถูกต้องไหมวันหนึ่งมีประมาณแบบ30ฤดูอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดอะไรอย่างงี้เนาะดังนั้นแล้วเขาก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวนิดนึงอย่างเช่นเรื่องของหมวกหรือว่าร่มเป็นต้นทีเนี้ยพอวัฒนธรรมเนี้ยเข้ามาในอินเดียมันก็กลายไปเป็นแฟชั่นนั่นเอง
ทีเนี้ยพอร5ไปเห็นไอ้เครื่องชุดเนี้ยที่มันเป็นต้นแบบจากอังกฤษที่อยู่ในอินเดียนะก็แบบเออเรากำลังจะพัฒนาบ้านเราเนี่ยเนาะให้ทันสมัยเท่ากับตะวันตกดังนั้นแล้วหนึ่งสิ่งที่ควรจะพัฒนาด้วยก็คือเรื่องของการมีเครื่องแบบข้าราชการบ้างนะคือสมัยก่อนเนี่ยข้าราชการก็คือแบบแก้ผ้ามาอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบดูเป็นเมืองที่แบบป่าเถื่อนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะยกระดับประเทศของตัวเองให้มันทันสมัยมากขึ้นก็หนึ่งในหนึ่งสิ่งที่ควรจะปรับปรุงเนี่ยก็คือเรื่องของเครื่องแบบก็เลยมองว่าอ่ะ โอเคฝรั่งเขาใส่ขายาวใส่เสื้อสีขาวอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีหมวกด้วยแต่ทีเนี้ยตัดภาพดูที่ประเทศไทยโอ้ดวงอาทิตย์มันอยู่ใกล้ประเทศไทยนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเออมันน่าจะร้อนเนาะก็เลยเปลี่ยนใหม่ปรับปรุงปรับปรุงปรับปรุงเนาะว่าแบบเออชุดก็อาจจะเอาเป็นแบบนี้แทนนะเอออาจจะเป็นชุดที่แบบเย็นกว่าแล้วก็กางเกงเนี่ยอาจจะต้องแบบไม่ต้องเป็นขายาวก็ได้เพราะมันร้อนจะตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเออเอาเหมือนเดิมแล้วกันหนึ่งจากกระเบนอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ อะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็เลยกลายเป็น แล้วก็ตั้งชื่อเนาะเครื่องแบบนั้นว่าเป็น ราชา pattern นะก็คือเป็น pattern ของราชาเนาะซึ่งถามว่าคนไทยสมัยนั้นรู้จักภาษาอังกฤษไหมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ฟังได้มันก็จะแบบเพี้ยนๆหน่อยก็อย่างราชา pattern ราชา pattern ราชาอะไรเว้ยพูดยากราชปะแตนง่ายกว่าอะไรเงี้ยเนาะก็เพี้ยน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 มาอะไรเงี้ย feel อารมณ์เหมือนกับแบบเราไปฟังภาษารัสเซีย เราไม่สามารถเลียนแบบคำเขาได้ถูกต้องไหมดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็พยายามเลียนแบบในสิ่งที่เราเข้าใจง่ายที่สุดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดการเสียงเพี้ยนกันเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของราชปะแตนนั่นเองเนาะ เรื่องของเครื่องแต่งกายจบไปแล้วนะซื้อเยอะเหลือเกินซื้ออะไรก็ไม่รู้นะ เครื่องแต่งกายเนี่ยมันยังดูดีนะแต่ปรากฏอีเหตุผลต่อมาเนี่ยฟังไม่ค่อยขึ้นต้องไปดูหนัง2ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยนะต้องเข้าแบบ SF Cinema Major Cineplex เนี่ยน้อย2ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็ไปกินข้าวที่กุ๊กช็อปด้วยกุ๊กช็อปก็คือเป็นภัตตาคารพวก ร้านอาหารฝรั่งพูดง่ายๆไปกินให้แบบมันดูมีคลาสอะไรเงี้ยต้องไปกินที่ร้านอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ก็ใช้คำว่าอาจจะนะบางคนก็อาจจะมีบ้านอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วแต่ถ้าบางคนไม่ได้อยู่บ้านที่กรุงเทพบ้านมาจากต่างจังหวัดก็ต้องมีการจ่ายค่าห้องพักอีกนะต้องเสียเงินเสียทองอีกแล้วอนาคตเนี่ยต้องแต่งงานอีกก็ต้องเสียเงินเสียทองอีกดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าแบบ 15-20 บาทเนี่ยคือมันไม่พอแน่ๆก็เลยใช้คำว่าอยู่อย่างอดอยากในกรุงเทพนั่นเองเนาะเพราะแบบเงินที่ได้มาแต่ละเดือนก็คือแทบจะหมดตัวแล้วอะไรเงี้ยนะแค่อีไปดูหนังกับอีกินข้าวที่กุ๊กช็อปเนี่ยก็แบบน่าจะหมดแล้วแหละนะ ส่วนทีนี้ ก็บอกไว้นะว่าประเทศไทยเนี่ยนะชาวสวนเนี่ยจะทำประโยชน์ได้มากกว่าอาชีพเสมียนซะอีกย้ำก่อนว่าในสมัยนั้นนะในสมัยนั้นเนี่ยสังคมประเทศไทยของเรายังไม่เป็นอุตสาหกรรมดังนั้นแล้วเนี่ยพวกอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยจะทำประโยชน์ให้กับชาติได้มากกว่าอาชีพเสมียนแต่ถามว่าปัจจุบันมันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่แล้วตอนนี้ส่วนใหญ่อุตสาหกรรมสิ่งที่ส่งออกส่วนใหญ่ของไทยก็กลายเป็นพวกอุตสาหกรรมแล้วเนาะดังนั้นแล้วพวกอาชีพแรงงานโรงงานก็อาจจะดูมีความสำคัญพอๆกับอาชีพชาวสวนแล้วแหละนะจริงๆอ่ะตอนเนี้ยเนาะ ก็ มีการเปรียบเทียบด้วยนะว่าไอ้พวกข้าราชการเนี่ยนะมันทำให้พืชเนี่ยมันงอกน้อยกว่าพืชที่กินเองซะอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคือเป็นการแบบติติงเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะ แล้วก็ คือถึงแม้ว่าแบบ สมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยก็คืออาชีพเกษตรมันสำคัญกว่าอาชีพเสมียนถูกต้องไหมแต่ว่าก็ยังมีความนิยมการเป็นเสมียนอยู่ว่า ถึงแม้ว่าชาวนาจะทำประโยชน์ให้ชาติได้มากกว่าแต่คุณก็ยังยกอาชีพเสมียนให้สูงกว่าทั้งที่เสมียนเนี่ยทำให้พืชเนี่ยมันงอกน้อยกว่าพืชที่กินเข้าไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมีการเปรียบเทียบนะแล้วเขาก็บอกเราก็บอกว่าแล้วเมื่อไหร่หนอที่คนเหล่านี้เนี่ยจะคิดได้ว่าชาวนารวมไปถึงอาชีพอื่นๆเนี่ยก็มีเกียรติเทียบเท่ากับอาชีพเสมียนนะเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนยกแต่เสมียนให้สูงกว่าอาชีพอื่นแล้วเมื่อไหร่ล่ะทุกคนจะถึงแบบให้คุณค่าของแต่ละอาชีพเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็กล่าวโทษด้วยนะบอกว่าคนผิดเนี่ยนะก็คือทุกคนนั่นแหละจะไปโทษว่าเป็นไอ้พวกเด็กๆพวกนี้ที่เรียนจบมาจากโรงเรียนแล้วอยากเป็นเสมียนเนี่ยไม่ใช่คนกับคนนี้คนเดียวความผิดคือของทุกคนเพราะทุกคนเนี่ยก็ต่างมีแนวคิดที่บอกว่าอาชีพเสมียนเนี่ยสูงกว่าอาชีพชาวนาสูงกว่าอาชีพอื่นๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เด็กๆเหล่านี้ก็ได้รับอิทธิพลแนวคิดนี้เข้าไปก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยมีแต่คนอยากจะเป็นเสมียนนั่นเองนะ แล้วก็บอกเลยนะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะหมายถึงในสมัยนั้นนะก็มีคนคอยหาทางให้เป็นเสมียนมากกว่าการได้เป็นชาวนาซะอีกนะก็คือเหมือนกับมีการแบบ คุณอยากเป็นเสมียนใช่ไหมมีคอร์สจัดอบรมอะไรอย่างเงี้ยให้อ่ะคือมีอะไรที่ support การเป็นเสมียนมากกว่าการ support การเป็นชาวนาซะอีกอะไรเงี้ยเนาะแล้วพอมีเสมียนมากไปเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมีการปลดคนออกถูกต้องไหมเพราะว่าแบบคนมันเยอะเกินก็ต้องมีคนการไล่คนออกคนที่ไม่จำเป็นออกอะไรเงี้ยซึ่งไอคนที่ถูกไล่เนี่ยนะก็ ก็ตกงานอ่ะนึกออกไหมคือเหมือนกับตัวเองถูกไล่ออกมาตัวเองก็ตกงานพอตกงานเสร็จปุ๊บเนี่ยจะไปประกอบอาชีพอื่นก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเองถือว่าแบบอาชีพเสมียนเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากแล้วคือแบบตัวเองทำอาชีพที่มีเกียรติมาก่อนแล้วอยู่ดีก็ไปทำอาชีพแบบต่ำตกต่ำอะไรเงี้ยมันก็แบบรับไม่ได้อะไรเงี้ยมีความหยิ่งในตัวอะไรเงี้ยก็เลยไม่สามารถทำงานอื่นได้ถ้าจะไปตั้งธุรกิจเองเนี่ยนะก็ตั้งไม่ได้อีกเพราะว่าเงินเก็บไม่พอเพราะว่าหมดกับแบบอีกุ๊กช็อปอีอะไรนะดูหนัง cinema เซเจอร์อะไรเงี้ย อะไรนะหมดไปกับเครื่องแต่งกายและความจำเป็นนั่นไปอีกก็คือแบบเงินเก็บมันไม่พออะไรเงี้ยจะไปตั้งธุรกิจเองก็ไม่ได้เนาะจะไปทำอาชีพอื่นก็ไม่ได้จะไปเป็นพ่อค้าไปเป็นเจ้าของธุรกิจก็ไม่ได้เนาะ จะตัดใจจากกรุงเทพกลับไปอยู่บ้านนอกคอกนาก็ไม่ได้เพราะว่าติดใจกรุงเทพมันมีแสงมีเสียงมีอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็ตัดใจไม่ได้ก็เลยคนที่ตกงานจากเกษียณเนี่ยนะไอ้เสมียนเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็คือไม่สามารถหางานอื่นได้นั่นเองเนาะ ส่วนวิธีการเอาตัวรอดของเสมียนที่ตกงานทำยังไงบ้างนะก็ วิธีง่ายๆพยายามหางานต่อไปถ้าโชคดีหน่อยก็ได้งานใช่ไหมแต่ก็คงได้งานไม่นานมากหรอกเพราะว่าเขาก็ต้องการคนแบบยังหนุ่มยังแน่นไฟแรงอะไรเงี้ยถ้าแบบตัวเองอายุ40-50แล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากรับเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าคนโชคดีคุณได้งานเสมียนชิ้นต่อไปก็โชคดีไปแต่ถ้าคุณใช้ได้งานเสมียนที่คุณไม่สามารถหางานเสมียนได้นะ เขาก็ให้สองทางเลือกมา ทางเลือกแรกถ้าคุณตกงานแล้วคุณไม่สามารถหางานได้คนแรกคือคนสุจริตคนสุจริตคนนี้เนี่ยเขาจะเลี่ยงไปตายในที่ลับไม่มีใครรู้จักไม่มีใครอาลัย ก็คือตายเงียบๆอ่ะไม่กลับบ้านเกิดด้วยคือตายอยู่ในนี้แหละนะ ถ้าเป็นคนทุจริตเนาะก็จะก่อคดีต่างๆแล้วสุดท้ายก็โดนขึ้นศาลแล้วสุดท้ายก็ถูกศาลตัดสินจำโทษอะไรอย่างเงี้ยก็นอนคุกนอนคุกเสร็จปุ๊บสุดท้ายก็ไม่มีอะไรก็อาจจะวนๆๆๆๆจนสุดท้ายก็ตาย ก็เลยบอกว่าถึงแม้ว่าจะแบ่งออกเป็นคนสุจริตหรือคนทุจริตเนี่ยนะสุดท้ายแล้วก็ลงเอยอย่างน่าสังเวชทั้งคู่ก็คือตายแบบตายอนาถอะ <laughs> เนาะแล้วก็เราหกก็บอกด้วยนะว่าแบบเราเนี่ยควรจะสอนเด็กรุ่นใหม่ได้แล้วนะให้รู้จักหางานที่มันเป็นประโยชน์มากกว่า เสมียนไม่ใช่เกษียณ <laughs> เสมียนเสมียน เนี่ย มันคำคล้ายๆกันเนาะ ควรจะหาอาชีพที่มันมีประโยชน์มากกว่าอาชีพเสมียนนะอะไรเงี้ยแล้วก็ควรที่จะรู้สึกถึงเกียรติของอาชีพอื่นนะอาชีพเพาะปลูก ควรจะรู้สึกถึงเกียรติของอาชีพผู้เพาะปลูกความอุดมสมบูรณ์ให้กับประเทศก็คือควรจะให้เกียรติอาชีพชาวนาด้วยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ถามคนอ่านในตอนท้ายคือเหมือนกับเป็นการถามเพื่อให้ทิ้งให้คิดอะอะไรเงี้ยเนาะว่าแบบถ้าทุกคนเปลี่ยน mindset เนี่ยนะไม่ยกอาชีพเสมียนให้สูงกว่าอาชีพอื่นเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากเลยนะคุณไม่คิดแบบนี้บ้างหรออะไรเงี้ยคือเหมือนกับเล่าทั้งหมดแล้วว่าอาชีพเสมียนเนี่ยนะมันมีปัญหานู่นนี่นั่น1 2 3 4 5อย่างอะไรเงี้ยนะแล้วคืออาชีพเพาะปลูกเนี่ยนะมันแบบทำประโยชน์ให้ประเทศได้มากกว่ามันทำพืชให้เรากินมันเป็นพืชส่งออกอะไรเงี้ย ถ้าทุกคนแบบถ้าเราเปลี่ยน mindset เนี่ยนะไม่ยกอาชีพเสมียนให้สูงกว่าอาชีพอื่นเนี่ย มันจะไม่เป็นประโยชน์หรอไม่เป็นประโยชน์ยังไงก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ยกอาชีพเนี้ยให้สูงกว่าอาชีพอื่นก็คือลดให้มันอาชีพทุกอาชีพมีเกียรติเท่ากันคนก็อาจจะเป็นชาวนามากขึ้นแล้วก็ทำให้แบบการส่งออกของประเทศไทยดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่คิดว่าแบบเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์มากกว่าหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นวิธีการถามเพื่อให้การเกิดการคิดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะก็เป็นหนึ่งในกลวิธีในการทิ้งเอาไว้สำหรับเรื่องการเขียนนั่นเองเนาะก็เคยเรียนมาแล้วแหละนะใช่ไหมกลวิธีในการเขียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก็ข้ามมันไปนะ คุณค่าในเรื่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นบทความที่ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาเพราะว่าประเทศไทยในปัจจุบันก็ยังมีปัญหาแบบเดียวกันในปัจจุบันก็คือคนยังนิยมการเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่อาชีพชาวนาอยู่ซึ่งถามว่าจริงไหม ก็ชัดเจนอยู่เนาะ <laughs> นะว่าแบบ นะ คนอยากเป็นอาชีพอื่นมากกว่าอาชีพชาวนาจริงไหม ก็ชัดเจนอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าถามว่าอาชีพชาวนาเนี่ยนะมันยัง แบบสำคัญแบบ first priority ในประเทศไทยหรือไม่มันก็อาจจะใช่แต่อาชีพอื่นมันก็แบบสำคัญพอๆกับชาวนาแล้วตอนเนี้ยเนาะเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ก็กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมแล้วด้วยสิอะไรอย่างนี้เนาะ นะ ดังนั้นแล้วอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือพวกแรงงานเนี่ยเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวทำเงินให้กับประเทศเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำให้มันเกิดผลิตอะไรต่างๆขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ ก็เอาเป็นว่าเขาหนังสือเขาเขียนมาอย่างเงี้ยนะก็เชื่อหนังสือเถอะเนาะเราไม่ต้อง เวลาอ่านวรรณคดีวิจักษ์เราอย่าใส่ความคิดเห็นลงไปเราต้องอ่านตามหนังสือเพราะว่าสิ่งที่ออกคือออกตามหนังสือ มันดูขัดยังไงก็ไม่รู้แฮะอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าไอเนื้อเรื่องนี้นะมันมีความเป็นเอกภาพเอกภาพยังไงเขาบอกว่าประเด็นเนี่ยมันชัดเจนแล้วมันก็ไม่สับสนด้วยนะ แล้วก็มีสารัตภาพก็คือมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจแล้วก็สัมพันธภาพก็คือมีการลำดับเนื้อหาความคิดได้ดีเริ่มต้นจากการเล่าก่อนว่า คนเนี่ยนิยมเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วไล่ปัญหาของเสมียนมาแล้วก็ค่อยมาแล้วก็ค่อยๆไล่บอกว่าความดีของอาชีพเพาะปลูกมันคืออะไรแล้วสุดท้ายก็ค่อยมาสรุปว่าแบบ อาชีพเพาะปลูกดีกว่าอาชีพชาวนาเอ้ย อาชีพเพาะปลูกดีกว่าอาชีพเสมียนอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นการลำดับความคิดนั่นเองนะส่วนคุณค่าทางวรรณศิลป์ก็มีการใช้สำนวนอย่างคมคายซึ่งรู้สึกว่าไอ้ที่จะออกก็คือเรื่องของชื่อของเรื่องด้วยนะที่มาของชื่อโคลน กับล้อหมายถึงยังไงโคลนเนี่ยเขาเปรียบเทียบหมายถึงเป็นปัญหาหรืออุปสรรคที่กีดขวางความเจริญเนาะซึ่งล้อเนี่ยหมายถึงประเทศไทยนั่นเองนะก็คือโคลนที่มันติดล้อก็คือล้ออ่ะคือความเจริญของชาติมันควรจะแบบหมุนไหลลื่นไหลลื่นปรากฏว่ามีอีก้อนโคลนไปติดก็เลยทำให้แบบการเจริญของประเทศไทยสะดุดนั่นเองนะ ส่วนคุณค่าด้านสังคมเนาะก็เป็นการชี้เห็นว่าค่านิยมไทยในสมัยนั้นเนี่ยก็คือมีคนอยากทำงานอาชีพราชการมากกว่าการพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองอย่างเช่นการไปเป็นเกษตรกรหรืออะไรประมาณนี้นะแล้วก็ค่านิยมที่ยกอาชีพเสมียนให้สูงกว่าอาชีพอื่นแล้วก็ค่านิยมที่จะชอบใช้จ่ายเกินฐานะตัวเองก็คืออีค่าใช้จ่ายของกุ๊กช็อปอะไรพวกนั้นอะนะกุ๊กช็อปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบนั่นแหละนั่นก็เป็นการใช้จ่ายเกินฐานะเนาะ